มามาเพื่อนๆ อันนี้ ยายแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วก็ ล้างออกเมื่อเช้า ความเปรี้ยวก็จะหายไป จะมีฝาดนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ อืมอร่อย ชื่นใจ เพราะมันเป็นเอ่อกระท้อนเปรี้ยวนะ ถ้าไม่แช่เกลือออกนะ มันจะเปรี้ยวฝาดกินไม่ได้นะเพื่อนๆ ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่เกลือ ถ้าใครมีปลาร้าใส่ปลาร้าไปด้วยนะ ยายไม่มีปลาร้า หมดแล้วไม่ได้ออกไปซื้อ แล้วก็ชูรส ผงนัว อร่อยเวอร์วัง ขี้เกียจทำลอยแก้วนะเพื่อนๆ ขี้เกียจนั่งเคี่ยวน้ำตาล ทำมันอย่างนี้แหละ อร่อย อร่อยกว่าลอยแก้ว ความชอบของยายนะ ชอบใครชอบมันเด้อ อร่อยเวอร์วัง